สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการบำรุง ต้นไม้ต้นผักเรานะครับ ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือจะเป็นผักนะครับ ที่เราปลูกไว้ผักสวนครัวนะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เราจะใช้แค่ นี่ครับ เป็นยาแก้ปวดชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะ คนรุ่นเก่าๆน่าจะรู้จักนะครับ ก็เป็นยาทำใจนะครับ เราใช้1ซองนะครับ กับน้ำ5 ลิตรนะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็จะใส่ไป นี่ครับ เทลงไปนะครับ แค่1ซองนะครับ กับน้ำ5 ลิตรนะครับ เราจะเอาไปฉีดพ่น ผักเรานะครับ เราจะฉีด ให้บำรุงทางใบก็ได้นะครับ หรือจะเอาไป รดน้ำ กับที่โคนต้นโดยตรงเลยก็ได้นะครับ รับรองนะครับ ผักเรา งามแน่นอนนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าเราไม่มียาทำใจนะครับ เราก็ใช้ เป็นยาพาราก็ได้นะครับ ครับเราจะคนให้ ยาเขาตัวยาเขาละลายก่อนนะครับ ครับหลังจากตัวยาเราละลายนะครับ เราก็จะเอาเทใส่ ขวดฉีดนะครับฟอกกี้นะครับ ครับแล้วก็สามารถ เอาไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ ก็เป็นการให้ อาหารทางใบนะครับ ถ้าเราฉีดพ่นทางใบนะครับ หรือเราจะเอาไปฉีดที่โคนต้นเลยก็ได้นะครับ ครับฉีดใส่ใบเขาแบบนี้นะครับ ก็เป็นมะเขือนะครับ นี่ครับฉีดได้ครับทั้งกะเพรานะครับ หรือมะเขือนะครับ ผักสวนครัวหรือจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ นี่ครับถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับ ก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ วิธีการฉีดพ่นก็คือ 1 สัปดาห์ต่อครั้งนะครับ นี่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ